สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งการคอมเมนต์การกดแชร์ แล้วก็ทุกๆกำลังใจทุกๆเรื่องราวที่เข้ามา support ให้กันและกันที่ช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆ ส่งพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิมนะคะ รับฟังไว้เป็นอะไรที่มีความสุขในทุกๆวันนะคะ สอดแทรก guideline พลังงานดีๆให้กับทุกๆคน อยากให้ทุกคนเจอรักแท้แล้วก็คนที่ใช่นะคะ จริงๆ ด้วยความรู้สึกที่เป็นความบริสุทธิ์จริงๆ แล้วก็พลังงานในตัวตนของเราจริงๆ ไม่ใช่เป็นรักที่มาทดลองเรานะคะ เข้ามาแป๊บๆเข้ามาทำให้เราวุ่นวายหัวใจไม่มั่นคงแล้วก็โลเลนะคะ มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเสียเวลาแล้วก็เสียใจนะคะ เป็นสิ่งลบๆทำให้หงุดหงิดใจอีกนะคะ เพราะฉะนั้น อยากให้ทุกคนเจอรักแท้เร็วๆ แล้วก็ฟังไว้นะคะ เป็นอะไรดีๆในทุกๆวันนะคะ topic ของเราค่ำคืนนี้นะคะ ว่าด้วย Random EP ที่น่าจะเป็น 104 นะคะ ถ้าจำไม่ผิด กับ Random EP ที่ใครกำลังก้าวเข้ามาเป็นคู่แท้และรักแท้ของคุณนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูซิว่า พลังงานนะคะ อยากจะสื่ออะไรให้กับทุกๆคนอีกนะคะ ฟังไว้เป็นอะไรดีๆของRandom EP นี้อยากให้ทุกคนมี ความสุขๆความสุขๆนะคะ <laughs> สุขมากเลยจนสุขๆเลยใช่ไหมคะ ใครนะคะกำลังก้าวเข้ามาเป็นคู่แท้และรักแท้ของคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิ Random EP นี้ของเรานะคะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตค่ะ สื่อถึงทุกๆคนที่ฟัง Random EP นี้ ใครกำลังก้าวเข้ามาเป็นคู่แท้และรักแท้ของคุณคะ สามไม้เท้าค่ะ โอ้ย คนแดนไกลนะคะ แดนไกลโพ้นเลยทีเดียวนะคะ และเป็นคนที่แหมจะดูเซ็กซี่ด้วยนะคะ ดูเท่ ดูเซ็กซี่ ดูมีเสน่ห์นะคะ คือเป็นคนที่แบบ มุ่งมั่นและจริงจังมากๆ ไม่ถอยง่ายๆ และไม่ยอมแพ้ต่อสิ่งใดง่ายๆด้วยค่ะ แล้วก็ตั้งใจ ตั้งอกตั้งใจ แล้วก็แน่วแน่มากๆ คือไม่ได้มาเล่นๆ ไม่ได้มองหาความสัมพันธ์แบบเล่นๆนะคะ สามไม้เท้าจริงจังนะคะ หนุ่มกล้าหาญชาญชัยนะคะ คุณผู้ชายก็ต้องสลับตัวตนนะคะ กล้าหาญชาญชัยนะคะ สู้และลุย แน่นอนค่ะ เป็น King of Pentacles ค่ะ เป็นราชาเหรียญนะคะ ผู้มั่งคั่ง มั่นคง ร่ำรวยในตัวตนของตัวเอง คือเขามีความอุดมสมบูรณ์ในตัวตนของตัวเองมากเลย มีทุกอย่างพร้อมหน้าที่การงานการเงินนะคะ อาจจะเป็นคนที่ อายุเยอะกว่าคุณมากก็ได้นะคะ มากกว่า 10 กว่าปีก็ได้ค่ะ หรือมากกว่ามากอะ่ะ เพราะว่าดูจากแล้วเป็นอะไรที่ มั่งคั่งแล้วค่ะ ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วก็ได้นะคะ หรือถ้าเขาไม่เป็นระดับผู้นำขนาดนั้น เขาก็สามารถที่จะ support และดูแลคุณได้ เพราะเขามีความอุดมสมบูรณ์ในตัวตนของตัวเอง มีหน้าที่การงานดี มีอะไรทุกอย่างพร้อมนะคะ มั่นคง รักเดียวใจเดียว บอกว่ารักก็คือรัก ชอบก็คือชอบ ใช่ก็คือใช่ ถึงจะนิ่งๆเงียบๆ แต่มีความมั่นคงมากๆเลยนะคะ แล้วก็มองความสัมพันธ์แบบจริงจังด้วย ไม่ได้มาเล่นๆ มองความสัมพันธ์บนพื้นฐานความเป็นจริง จับต้องได้จริงๆ ถ้าคุณเจอเขาออนไลน์ คุณจะได้นัดเดทกับเขา เขาจะนัดเดทกับคุณ และเขาจะใช้เวลาในความเป็นจริงกับคุณนะคะ เหมือนกับว่าเดทกันทุกครั้ง เขาจะเห็น ใบหน้ารอยยิ้ม หรือว่ากริยาตัวตนของคุณแบบจริงๆ เขาชอบแบบนี้นะคะ รักธรรมชาติ รักทะเล นะคะ รักสัตว์ เป็นคนชิลๆ สบายๆ นะคะ มีความอบอุ่น friendly นิ่ง แล้วก็จิตใจเย็นนะคะ คนคนนี้ แล้วก็ มั่นคงจริงๆนะคะ รักเดียวใจเดียว ไม่ได้มองหาความสัมพันธ์แบบเล่นๆด้วยนะคะ ราชาเหรียญ อาจจะเป็นคนที่ประหยัดมัธยัสถ์นะคะ มีนู่นมีนี่หาอะไรมาด้วยลำแข้งของตัวเองก็ได้นะคะ The World คนแดนไกลแน่แท้ค่ะ คนคนนี้เป็นคนอะไร เป็นคนอะไร <laughs> เป็นคนที่เกี่ยวพันกับต่างชาติก็ได้นะคะ ต่างชาติต่างภาษาได้ค่ะ แดนไกลได้ เป็นคนที่มีความแตกต่างจากคุณ คนคนนี้ดูยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ ดูเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วระดับหนึ่งด้วย เพราะเป็นราชาเหรียญที่มั่งคั่งมากๆเลยอะค่ะ แล้วก็เป็น passion ของ The World ด้วยนะคะ คนคนนี้จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาให้มันเป็นโลกใบใหม่ เขาจะเข้ามาเป็นโลกใบใหม่ของคุณเลยอะค่ะ คุณอาจจะได้ติดต่อกับเขาผ่านออนไลน์ก็ได้ ทีนี้พอได้ติดต่อผ่านออนไลน์เนี่ย มันจะต้องเกิดการของความ ไม่แน่ใจหรือความคิดมากคิดเยอะของต่างฝ่าย ทั้งสองฝ่ายอย่างแน่นอน เพราะว่า The Emperor ตัวตนเขาออกมานะคะ เป็นคนที่อายุมากกว่าคุณ 10 กว่าปีก็ได้ หรือถ้าอายุน้อยกว่าคุณก็จะมีความเป็นผู้ใหญ่มากนะคะ มีหน้าที่การงานต้องดูแลต้องรับผิดชอบเยอะแยะมากมาย มีความเป็นผู้นำสูงมากๆเลยนะคะ friendly ดูดีมีเสน่ห์ อบอุ่น คนนี้พร้อมแต่งงานด้วยแล้วยิ่งขึ้นเป็นทั้งราชาเหรียญทั้ง The Emperor แล้ว The Emperor ด้วยความที่ว่าเป็นตัวตน The Emperor มีความชัดเจนในตัวเองนะคะ มีความชัดเจนในตัวเอง มั่นคงหนักแน่น ทำอะไรตรงๆ พูดจาตรงๆ แสดงออกตรงๆ พูดจริงทำจริง อาจจะดูผงผาง อาจจะดูไม่ค่อยโรแมนติก แต่เขาก็จะมีความโรแมนติกในแบบฉบับของเขานะคะ เพราะฉะนั้นเป็นคนขี้หึงด้วย ขี้หวงด้วยนะคะ นิ่งมาก มีความเป็นผู้ใหญ่มากๆจริงๆนะคะ แล้วก็มองหาความสัมพันธ์แบบจริงจังด้วยค่ะ ไม่ได้มาเล่นๆ สองดาบคนคนนี้อาจจะเป็นพ่อ สองดาบความคิดมากคิดเยอะการตัดสินใจ เพราะว่าคนคนนี้เขาผ่านอุปสรรคเรื่องราวความรักความเจ็บปวดมาอย่างมากมายค่ะ อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะ แล้วก็ เขาจะมีการที่ดูคุณแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปในเรื่องของโลกของความเป็นจริงนะคะ อยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงด้วย สองดาบการคิดทบทวนนะคะ เรื่องราวต่างๆระหว่างคนสองคน อาจจะมีเรื่องของความไม่เข้าใจกัน 10 ดาบ 6 เหรียญ ทุกสิ่งทุกอย่างความเสียใจมันจบลงไปแล้วนะคะ คนคนนี้จะเข้ามา support ดูแลคุณได้ เพราะเขาเป็นคนที่อบอุ่นจิตใจดีมากๆค่ะ เป็นผู้ให้ให้อย่างไม่หวังผลตอบแทนนะ อาจจะชอบทำบุญด้วยก็ได้นะคะ 6 เหรียญ หรือว่ามีบริวารมากมายที่ต้องดูแลที่ต้องจัดการ เป็นคนคิดมากคิดเยอะนะคะ คิดมากคิดเยอะ แล้วก็เป็นคนที่มีภาระหน้าที่อะไรที่ต้องดูแลที่ต้องจัดการมากมาย ถ้าเขาเป็นผู้นำ เขาอาจจะต้องมีบริวารลูกน้องอะไรแบบนี้ต้องดูแลที่ต้องคิดเยอะนะคะ คิดเยอะในเรื่องของการทำงาน คิดเยอะในเรื่องของการวางแผนการจัดการการบริหารอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็เรื่องของทางไกลด้วย มีเรื่องของทางไกลเข้ามาอุปสรรคระหว่างคุณกับเขานะคะ ความไม่เข้าใจกันด้วย แล้วก็ความสัมพันธ์ที่เป็น long distance ด้วยนะคะ The Hierophant The Hierophant นะคะทุกคน 6 ดาบนะคะ จะเป็นการ รอคอยการเดินทางมาพบเจอกันแน่นอนนะคะ แล้วก็ได้ทำอะไรตามประเพณีนะคะ การจดทะเบียนมั่นหมาย <laughs> ออกมาแล้วค่ะทุกคน 3 ใบอะ ไม่ต้องสับแล้วนะคะ ออกมา 3 ใบพร้อมกันเลย The Lovers ค่ะ เป็นรักแท้ แล้วก็คู่แท้ของคุณ เขารอคุณอยู่อย่างใจจดใจจ่อเป็น passion ของรอคอยการแต่งงาน และก็เป็นการแต่งงานครั้งสุดท้ายของใครคนใดคนหนึ่งที่อยู่ตรงนี้ก็ได้ สำหรับเขาก็ได้ เพราะเขาอาจจะอายุมากกว่าคุณ 10 กว่าปีก็ได้ หรืออายุน้อยกว่าคุณก็จะมีความเป็นผู้ใหญ่มาก The Hierophant คือ The Hierophant นะคะทุกคน คือเขาจะทำอะไรที่มันตรงไปตรงมา commitment ทำอะไรแบบ step by step แล้วก็ไม่รีบร้อนด้วย ยิ่งคนที่เขามีพื้นฐานในเรื่องของความรักความหย่าร้างอะไรมาก่อน เขาจะดูความสัมพันธ์แบบค่อยเป็นค่อยไปแล้วก็ real life จริงๆ เขาจะไม่อะไรที่มโนเท่าไหร่คนคนนี้นะคะ ไม่มีความมโนไม่มีความอะไรเลย อยู่บนพื้นฐานความเป็นจริง แล้วก็จับต้องได้จริงๆทั้งหมดทั้งมวลนะคะ เขาจะต้องดูคุณตั้งแต่ครั้งแรกที่พบเจอ แล้วก็ระยะเวลาในเรื่องของการเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็ก้าวสู่คู่รัก แล้วก็รักแท้ แล้วการแต่งงานการสร้างครอบครัว เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นไปตามประเพณี เจอกัน ชอบกันแชทกันแชทกันแล้วมาเดทกันเดทกันแล้วเรียนรู้ตัวตนของกันจากนั้นเริ่มเป็นคู่รักคู่รักแล้วก็เริ่มเป็นแต่งงานสร้างครอบครัวทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามประเพณีตามทำนองคลองธรรมของเรื่องความสัมพันธ์ที่ดีนะคะที่ซื่อสัตย์เคารพแล้วก็ให้เกียรติกันนะคะคนคนนี้เป็นอาจจะเป็นโสดเป็นโสดเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายมาสักพักสักเป็นปีแล้วก็ได้เขาสามารถที่จะอยู่คนเดียวหรือว่าสันโดษได้เพราะคนคนนี้เป็นคนที่ สามารถดูแลตัวเองได้อยู่ได้กับตัวเองนะคะ แล้วก็มีความสุขในตัวตนของตัวเองเพราะว่าเขาเป็นทั้ง The Emperor ทั้งเป็นราชาเหรียญเพราะฉะนั้น The Lovers ของคุณค่ะเป็นรักแท้จริงๆนะคะจะมาสร้างความรักความโรแมนติกให้กับคุณแม้ว่าคุณกับเขาจะต่างอายุกันก็ตามต่างอายุมากกว่าแดนไกลที่ต่างกันแล้วก็ต่างชาติต่างภาษาด้วยเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะอยู่ไกลกันแค่ไหนนะคะพรหมลิขิต destiny ที่ทำให้คุณกับเขาได้มาเจอกันความปรารถนาของแรงดึงดูดของคนทั้งคู่รอคอยที่จะมาเป็นคู่แท้และรักแท้คนคนนี้จะก้าวเข้ามากำลังก้าวเข้ามาสู่ชีวิตของคุณนะคะจะมาทำให้คุณมีความสุขแล้วก็โรแมนติกมากๆและคนคนนี้เขาก็เฝ้ารอเป็น passion ค่ะเด็กถือไม้เท้าเป็น passion ของการใจจดใจจ่อที่จะ move on หลังจากที่ได้เจอกันออนไลน์แล้วนะคะเหมือนกับว่าแล้วก็เดทกันแล้วนะแล้วหลังจากนั้นก็ได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันมีความห่างไกลมีความไม่เข้าใจกันนะคะเพราะฉะนั้นหลังจากนั้นจะเป็นคู่รักคู่รักแล้วก็เริ่มเป็น passion ของการแต่งงานสี่ไม้เท้าการแต่งงานสร้างครอบครัวเพราะว่าความรักมันสุกงอมแล้วการเรียนรู้ซึ่งกันและกันมาได้สักระยะ1ปี2ปีมันทำให้สุกงอมแล้วล่ะค่ะเพราะฉะนั้นก็เริ่มต้นใจจดใจจ่อเป็น passion ของ ความลุกโชนเร่าร้อนภายในจิตใจที่ต้องการแต่งงานและอยากอยู่ด้วยกันแล้วอยากอยู่ด้วยกันตลอดเวลาอยากอยู่ด้วยกันแบบว่า สร้างครอบครัวมี เบบีด้วยกันแล้วนะคะ <laughs> มีเด็กน้อยนะคะอย่างที่คุณต้องการเลยดูสีไพ่สวยงามมากๆเลยนะคะ The Lovers ของคุณเป็นพลังงานแห่งความมั่นคงมากๆเลยจริงๆแม้ว่าเขาจะคิดมากแม้ว่าคุณกับเขาอยู่ไกลกันแค่ไหนเขาคนนี้ก็มีความอดทนค่ะเพราะว่า10ไม้เท้าอดทนยื้อนะคะทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะไปสู่เป้าหมายนะคะ10ไม้เท้าใช่ไหมคะคือมีการแบบ การรอคอยที่จบการรอคอยที่นิ่งที่ลำบากยากเหลือเกินเข้ามา support ดูแลเขาคนนี้จะพยายามที่จะเข้ามาหาคุณอยู่แล้วและ10ไม้เท้าจะเป็นการยื้อนะคะ ยื้อที่จะได้เดินทางมาพบเจอกับคุณยื้อที่จะให้ความสัมพันธ์มันไปต่อได้แบบคู่รักแล้วก็แบบแต่งงานเลยทีเดียวเพราะฉะนั้น เขากำลังก้าวเข้ามาสู่ชีวิตคุณก้าวเข้ามาทำให้คุณมีความสุขก้าวเข้ามาสร้างความรักความโรแมนติกกับคุณแบบที่ อิ่มเอิบในหัวใจแล้วก็ฟูฟ่องมากๆจะเติมเต็มทุกอนูในความรู้สึกของคุณให้คุณเป็นคนที่พิเศษที่สุด ดีที่สุดงดงามที่สุดเลอค่าที่สุดทำให้คุณเป็นคนที่ ชนะทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเขาคุณจะเป็นคนที่มีค่าที่สุดในชีวิตของเขาเลยนะคะทุกสิ่งทุกอย่างต้องเท่าเทียมกันเสมอภาคกันเคารพแล้วก็ให้เกียรติกันนะคะพลังงานสวยมากๆเลยเพราะฉะนั้น เขาคนนี้นะคะกำลังก้าวเข้ามาเป็นคู่แท้และรักแท้ของคุณนะคะ โดยการที่ได้ เป็น step เลยนะคะ อย่าลืมว่าถ้าเป็นคนที่เราเดทคุยในแชทนะคะ ถ้าเขาชอบเราคุยกันแล้วถูกคอ เขาจะนัดเจอกันค่ะ นัดเจอแล้วก็นัดเดทครั้งแรกก็จะรู้สึกว่าถ้าคนเขามองหาความสัมพันธ์แบบจริงจังอะค่ะ ครั้งแรกเขาก็จะรู้เลยว่าคุณใช่หรือไม่ใช่นะคะ เพราะฉะนั้นมันจะไปต่อได้ไม่ได้ก็คือ อาจจะเป็นครั้งแรกหรือครั้งที่2ที่3ประมาณนี้จะไม่เกินนี้นะคะ หลังจากนั้นไปต่อได้หรือไม่ได้เขาจะต้องบอกต้องคุยกันละนะคะ เพราะเขาจะไม่ทำให้คุณรู้สึกว่าเสียใจหรือว่าเพ้อฝันอะไรอย่างแน่นอน เพราะด้วยความที่ว่าเป็นตัวตนของเขา เขาจะทำให้คุณได้รู้สึกว่าเป็นความสัมพันธ์จับต้องได้บนพื้นฐานความเป็นจริงนะคะ จะไม่มีความฝันมโนเท่าไหร่ และมันก็จะเต็ม ไปด้วยการ step by step นะคะ step by step เลยทีเดียว เพราะฉะนั้นไพ่ทั้งหมด 13 ใบนะคะ step by step จริงๆ ทุกสิ่งทุกอย่างดำเนินไปตามขั้นตอนของมัน คนไกลคนนี้เฝ้ามองหาความรักความสัมพันธ์ที่จริงจังนะคะ ไม่ได้มาเล่นๆ และตัวตนของเขาก็เป็นแบบนี้ The World อาจจะเป็นคนไกลคนต่างชาติของคุณ คุณจะได้แชทกับเขาผ่านนะคะ ผ่านแชทผ่านออนไลน์อะไรหรือว่า dating อะไรก็ตามแต่ เพราะฉะนั้นเขาจะมาเป็นเหมือนโลกใบใหม่ของคุณ แน่นอนในครั้งแรกจะรู้สึกว่ามีการต้องแบบ เหมือนเจอกันแล้วคุยกันแล้วอาจจะมีปัญหาเรื่องราวอะไรที่ต้องคิดทบทวนต่างๆมากมาย เพราะเขาเป็น The Emperor ด้วย ผ่านเรื่องราวอุปสรรคมากมายมาเหมือนคุณ ผ่านความรักความเจ็บปวดเสียใจ เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายมาก่อน แต่ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันจะต้องจบลงเพราะเขาอยากเริ่มต้นใหม่ เพราะเขาเห็นแล้วว่าคุณคือคนที่ใช่นะคะ เขาก็จะแสดงความรักความสัมพันธ์กับคุณไปแบบ ถึงขั้นแต่งงานสร้างรากฐานมั่นคงที่อบอุ่น และเขาก็สามารถที่จะเป็นสุภาพบุรุษสามารถที่จะเป็นคนที่ take care support ดูแลคุณได้ทำให้คุณโรแมนติกในแบบฉบับของเขาได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดู Romance Angels กันดีกว่าว่าอยากบอกอะไร เป็นพลังงานที่ละมุนมีความสุขมากๆเลยค่ะทุกคนพลังงานจากไพ่ค่ำคืนนี้มันรู้สึกว่า มันอบอุ่นนะอบอุ่นแล้วก็มั่นคงแข็งแรงมากๆเลย นั่นคือ new love ของคุณค่ะ a new person ที่จะเข้ามากำลังจะก้าวเข้ามาสู่ชีวิตคุณ เป็นคู่แท้และรักแท้ของคุณ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะได้เจอเขาผ่านออนไลน์ นะคะ อย่างที่บอกนะ แล้วก็อย่าลืมว่าต่างชาติต่างภาษาเขามีการดูใจเราด้วย ทริคในการลองใจของเรานะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องลองใจและดูเขาด้วย Let's go of control issue นะคะ อนุญาตให้สถานการณ์นั้นนะคะ มันเป็นไปตามธรรมชาตินะคะ ไม่ต้องไปโฟกัสอะไรมัน ปล่อยให้มัน flow ไปกับกาลเวลาแล้วก็ความรู้สึกของเรานะคะ อะไรที่ใช่มันก็จะใช่ อะไรที่ไม่ใช่เดี๋ยวก็จะหลุดออกไปจากชีวิตวงจรของเรา True Love เห็นไหมคะ คนที่กำลังจะก้าวเข้ามาเป็นคู่แท้และก็รักแท้ของคุณก็คือ True Love ของคุณจริงๆนั่นเอง This is the romantic of a lifetime นี่คือช่วงเวลาแห่งรักโรแมนติก ชีวิตของคุณที่กำลังจะเกิดขึ้น ดีมากๆเลยนะคะ มันโรแมนติกจริงๆ แล้วเป็นคู่แท้รักแท้เป็นความรักก็ New Love จริงๆ Forgiving and Learning นะคะ เรียนรู้แล้วก็ให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มีทะเลาะกัน มีงอนกันต่างๆมากมาย Love yourself first ต่างคนต่างก็รักกันซึ่งกันและกันเหมือนกับว่าต่างคนต่างดูแลแล้วก็รักตัวเองก่อนที่จะได้มาเจอกัน เพื่อที่จะมาเติมเต็มความรักที่ต้องการเป็นรักแท้จริงๆนะคะทุกคน ไพ่สวยงามมากๆจริงๆ ไม่อยากจะบดบังเลยนะคะทุกคน อยากได้อีกสัก2ใบ Children นะคะ คุณจะมีลูก คุณจะมีความรักที่เป็นเหมือนเด็กๆน้อย เริ่มต้นเอฟเฟกต์แบบเด็กน้อยมากๆเลยอะค่ะ เหมือนกับว่าความรักของคุณจะกระหนุงกระหนิง และก็โรแมนติกอยู่ตลอดเวลานะคะ เหมือนกับ ถึงจะอายุเยอะเท่าไหร่ก็ยังคงรู้สึกละมุนแล้วก็น่ารักนะคะ กุ๊กกิ๊กกันอยู่นั่นเอง Financial and Career นะคะ แน่นอนตอนนี้ต้องสร้างเงินสร้างเงินสร้างฐานะสร้างทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะให้มี ไม่มีปัญหานะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ ในเรื่องของอนาคตนั่นเอง อย่าลืมในเรื่องของการเงินของเรานะคะ Very soon เร็วๆนี้คุณจะได้เจอกับ เขาคนนี้ที่กำลังจะก้าวเข้ามาเป็นคู่แท้และรักแท้ของคุณค่ะ Clear Energy พลังงานเก่าๆออกไปเพื่อที่ต้อนรับสิ่งใหม่ๆนั้นเข้ามาหานะคะ ในชีวิตของเรานะ ขออีกหนึ่งใบ ขออีกหนึ่งใบ ขออีกหนึ่งใบนะคะ Let your friends help you นะคะ อยู่กับเพื่อนและมีความสุขกับเพื่อนให้มากๆนะคะ นั่นคือพลังงานเขาคนนั้นอาจจะมีสังคม แล้วก็มีเพื่อนฝูงเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นตอนนี้อยู่กับเพื่อนและมีความสุขกับเพื่อนให้มากๆ ขออีกหนึ่งใบดีกว่า <laughs> ขออีกหนึ่งใบค่ะ ได้อะไรนะ Retreat นะคะ คุณจะได้เข้าสู่ประตูวิวาห์และได้ไปอยู่ในที่ที่รักโรแมนติกระหว่างคุณกับเขา ออกจากโลกภายนอกที่มันวุ่นวายนะคะ ไม่ใช่สิ ออกไปจากโลกที่มันวุ่นวายหรืออะไรไปสู่โลกแห่งความโรแมนติกความเงียบสงบระหว่างคุณกับเขานะคะ ใส่ชุดวิวาห์เจ้าบ่าวกับเจ้าสาวนะคะ เดินหันหลังให้กับโลก แล้วก็เข้าสู่โลกส่วนตัว โลกโรแมนติกระหว่างคุณกับเขานั่นเอง เขาจะเป็นโลกใบใหม่ของคุณ The World นะคะ และทำให้คุณได้เรียนรู้ อะไรใหม่ๆ เขาจะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่ามีความมั่นคงและเป็นรักแท้และ True Love ของคุณ ไพ่สวยสวยงามมากๆจริงๆนะคะทุกคน ก็ อาจจะยุ่งๆไปหน่อยนะคะ ทุกคนไม่รู้ว่าจะเรียงยังไงดี เพราะว่ามันเต็มเฟรมเลยทีเดียวเนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาทอยลูกเต๋ากันนะคะ ว่าได้เลขอะไรนะ เลข 10 ค่ะ ความอุดมสมบูรณ์ เลขคู่ เลข 10 ความอุดมสมบูรณ์ ความสุขสมหวัง อาจจะเจอกันเร็วๆนี้ หรือว่าอะไรที่เกี่ยวพันกับเลข 10 ขอให้เป็นเลข 10 ที่แบบเป็นเลขคู่และเลขอุดมสมบูรณ์ความมั่นคงมั่งคั่งนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ก็คือ 10 ถ้วยการสร้างครอบครัวนั่นเอง 10 เหรียญความมั่นคงมั่งคั่ง ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม ขอให้ทุกคนได้รับพลังงานดีๆในคลิปวิดีโอนี้ ให้ทุกคนค่ะ สูดหายใจลึกๆ ได้เจอรักแท้เร็วๆ ได้รับพลังงานดีๆเร็วๆนะคะ กดพลังงานแห่งแรงดึงดูด อย่าลืมว่าเราต้อง list รายชื่อสเปคของเราไว้ด้วย ว่าเราไม่ใช่รายชื่อสเปค สเปคที่เราต้องการว่าเราจะได้แบบไหน เมื่อออกไปเดทเราจะได้คัดสรรเลือกคนที่ดีที่เป็นเคมีที่เข้ากันกับเราเข้ามา แล้วก็ค้นหาความรู้สึกภายในใจกับพลังในใจจิตวิญญาณของเรานะคะ เพื่อที่จะจูนแล้วก็ดึงดูดคนคนนั้นเข้ามาหาเราเร็วๆ เพราะเขาก็กำลังที่จะรอก้าวเข้ามาเป็นคู่แท้และรักแท้ของคุณเช่นกันค่ะทุกๆคนนะคะ กับ Random EP นี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมขอให้ทุกคน ได้เจอรักแท้สุขสมหวังทุกเรื่องและประสบความสำเร็จในทุกเรื่อง เดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนนะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ